ศีลเสมอกันคู่รักนักบุญเดินหน้าช่วยเหลือสังคมรัวๆสมกับที่มีคนรักทั้งประเทศ เป็นอีกหนึ่งคู่รักขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับไอยูและ Lee Jongsuk หลังจากที่เลื่อนสถานะจากเพื่อนร่วมงานมาเป็นแฟนกันคู่นี้ก็ครองหัวใจใครหลายๆคนเป็นคู่ที่น่ายินดีสุดๆภาพลักษณ์เป็นเชิงบวกอยู่แทบตลอดเวลา ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาไอยูได้จัดเตรียมเครื่องดื่มพิซซ่าเค้กข้าวและของขวัญให้กับนักเรียนและคุณครูที่โรงเรียนมิโรซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษในส่วนของ Lee Jongsuk ได้บริจาคเงิน100ล้านวอนหรือประมาณ 2.5 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลเด็กอาซาน Medical Center เรียกได้ว่าเป็นคู่รักนักบุญที่แท้เลยจริงๆค่ะ